สวัสดีครับ อยู่กับผม Tall Building นะครับ โหไม่ได้พูดคำนี้มาน่าจะ1อาทิตย์เลยนะ ผมกลับมาทำคลิปในรอบ1อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ผมจะพาไปดูกระบวนท่าของเสาหลักหมอก อย่างโทคิโท มุอิจิโร่ว่าเขามีกระบวนท่าอะไรบ้างนะ ในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ มุอิจิโร่มีบทบาทที่สำคัญมากเลยนะ เพราะเขาสามารถสังหารอสูรข้างขึ้นได้ด้วยตัวคนเดียว เรียกง่ายๆว่าเขาเป็นเสาหลักที่เก่งเป็นคนต้นๆของหน่วยพิฆาตอสูรเลยก็ว่าได้ เพราะเขาแทบจะไม่เคยจับดาบมาก่อน แต่พอได้จับดาบแค่ไม่กี่เดือนก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักได้ แถมยังเป็นเสาหลักที่อายุน้อยที่สุดด้วย เอาจริงๆปะเห็นมุอิจิโร่แบบนี้ แต่เขาก็มีอายุน้อยกว่าทันจิโร่นะครับ แล้วก็มุอิจิโร่ถึงแม้จะเป็นคนพูดน้อย แต่ถ้าได้พูดทีเขาก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะ เพราะเขาพูดปั่นประสาทศัตรูได้ดีมาก เรียกง่ายๆก็คือปากดีนั่นแหละครับ จะเห็นได้จากที่เขาสู้กับอสูรข้างขึ้นอย่างเกี๊ยกโกะนะ เอาจริงๆคู่นี้เหมือนสู้กันแค่ 40% น่ะ อีก 60% ที่เหลือ เหมือนแข่งประชันฝีปากกันมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นก็ถือว่ามุอิจิโร่เป็นคนที่มีฝีมือมากเลยนะครับ เอาล่ะ ผมเกริ่นมานานละ ใครที่พร้อมจะรับชมกระบวนท่าของเสาหลักหมอกหงอยคนนี้แล้วล่ะก็ไปลุยกันเลยครับ แล้วก็คำเตือนนะครับ ผู้ชมอย่าผวนคำว่าหมอกหงอยนะ
見た目も喋り方もとにかく気色が気になっちゃって。なんかその壺、形歪んでない？脱皮するし。そんなびっくりもしな。どんなすごい攻撃も当たらなかったら意味ないでしょ。
เรามาเริ่มจากกระบวนท่าที่1กันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือ ปานหมอกกระบวนท่าที่1 เมคาเลื่อนนภา ท่านี้มุอิจิโร่เขาได้ใช้ตอนที่เขาถูกขังในคุกวาลีนะครับ โดยเขาใช้มือทั้งสองข้างจับไปที่ด้ามดาบ และแทงเพื่อที่จะหนี แต่มันก็ไม่ได้ผลนะครับ เพราะตอนนั้นดาบมันทื่อเกินไป เลยทำอะไรกับคุกวาลีไม่ได้ และกระบวนท่าต่อไปคือ ปานหมอกกระบวนท่าที่2 สายหมอก8ทิศท่านี้คือท่าที่มุอิจิโร่ใช้ในการหนีออกมาจากในคุกวาลีนะครับ โดยการใช้ดาบฟันรอบตัวทั้ง8ทิศตามชื่อท่านั่นแหละ จึงทำให้คุกวาลีที่พันธนาการตัวเขาได้พังลง และท่าต่อไปคือ ปานหมอกกระบวนท่าที่3 สะบั้นสายหมอก ท่านี้เป็นการฟันวงกว้างนะครับ ซึ่งเป็นการฟันที่ไม่ได้เน้นความแรงอะไรมากนะ แต่มันเป็นการฟันที่โคตรกว้างเลย ซึ่งมุอิจิโร่ใช้ท่านี้ตอนที่กำลังจะโดนพิษ จากพวกมัจฉานะครับเรียกง่ายๆคือฟันแค่ครั้งเดียวก็สามารถที่จะกวาดพิษทั้งหมดออกไปได้เลยนะ และกระบวนท่าต่อไปคือ ปานหมอกกระบวนท่าที่4 ผ่าสายหมอก ท่านี้มุอิจิโร่เขาจะสร้างหมอกออกมาในจำนวนมากนะครับ เพื่อบดบังทัศนวิสัยของศัตรู ทำให้ศัตรูมองไม่เห็น และเขาก็จะพุ่งเข้าไปโจมตีด้วยความเร็ว ท่านี้มันจะต่างจากกระบวนท่าที่3นิดหน่อยนะ ตรงที่กระบวนท่าที่3มันจะฟันเป็นวงกว้างใช่ไหม แต่อันนี้เหมือนมันจะฟันแล้วก็เน้นความเร็ว และท่าต่อไปคือปานหมอกกระบวนท่าที่5 ทะเลหมอก ท่านี้มุอิจิโร่ใช้ตอนที่เขาต้องการที่จะประชิดตัวศัตรูนะครับ โดยเขาจะวิ่งเข้าไปตรงๆ แล้วก็ฟันด้วยความรุนแรงนะ และท่าต่อไปคือ ปานหมอกกระบวนท่าที่ 6 หมอกแสงจันทร์ ท่านี้มุอิจิโร่จะฟันดาบด้วยความเร็วในจำนวนหลายครั้งนะครับ เพื่อปัดป้องร่างกายจากการโจมตีของศัตรูนะ ซึ่งผมดูจากกระบวนท่านี้แล้ว มันเหมาะที่จะใช้ป้องกันตัวเองมากกว่าโจมตีนะครับ เพราะการฟันมันไม่ได้แรงมากพอที่จะฆ่าศัตรูได้นะ และกระบวนท่าต่อไปคือ ปานหมอกกระบวนท่าที่ 7 หมอกลวง ท่านี้เป็นท่าที่โหดที่สุดของมุอิจิโร่แล้วนะครับ เรียกง่ายๆก็คือเป็นท่าไม้ตายนั่นแหละ โดยมุอิจิโร่เขาจะสร้างหมอกรอบตัวศัตรูนะ และเขาก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว จนทำให้ศัตรูมองเห็นเขาเป็นภาพติดตา จนเหมือนกับว่าเขาแยกร่างได้ แล้วก็ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ พออะไรที่มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว มันก็จะเห็นเป็นภาพติดตาใช่ไหม นั่นแหละครับ มันเลยทำให้มุอิจิโร่เหมือนแยกร่างได้ การทำแบบนั้นมันทำให้ศัตรูสับสนมากเลยนะครับ และพอศัตรูสับสนมันก็เข้าทางมุอิจิโร่เลยนะ มันเหมือนกับแมลงที่ติดกับใยแมงมุมนะครับ เพราะว่าดิ้นยังไงมันก็ดิ้นไม่หลุด และในที่สุดมุอิจิโร่ก็สังหารศัตรูได้นะ ผมว่าถ้ามุอิจิโร่ใช้ท่านี้มันมีโอกาสที่จะฆ่าศัตรูได้ถึง 65% เลยนะ คือมันเป็นค่าเฉลี่ยที่สูงมากเลยนะครับ คิดดูขนาดข้างขึ้นยังถูกจัดการได้ง่ายๆ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับกระบวนท่าของโทคิโท มุอิจิโร่เสาหลักหมอกหงอย ผมว่าตัวของมุอิจิโร่มีฝีมือที่เก่งมากๆเลยนะครับ บวกกับ character แบบนี้มันทำให้เขาดูเท่แล้วก็ดู cool มากๆ จึงไม่แปลกใจเลยที่ใครหลายๆคนจะชอบ และก็อีกอย่างนะครับ ถึงแม้จะเห็นมุอิจิโร่แบบนี้ แต่เขาก็เป็นคนที่นิสัยดีมากเลยนะครับ ถึงจะปากร้ายไปหน่อย แต่เขาก็รักพวกพ้องมากนะ แถมยังใจดีกับคนที่เขาสมควรคิดว่าจะได้รับ ส่วนคนที่ไม่สมควรที่จะได้รับ ก็ให้ดูเกี๊ยกโกะเป็นตัวอย่างนะครับ เนื้อหาทั้งหมดที่เกี่ยวกับมุอิจิโร่ก็หมดเพียงแค่นี้แล้วนะครับ ผมกลับมาทำคลิปในรอบ1สัปดาห์นะ ถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีลิ้นมันแข็งๆไปนิดนึง แล้วก็เหมือนเดิมครับ ใครที่ดูแล้วชอบกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะ และหากผู้ชมคนไหนดูแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย